ไม่มีเงินมีทองคงครองใจเธอไม่อยู่
สวัสดีครับผมนัทมือน้ำอิสระนะครับวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ ที่ถามเข้ามานะครับน้องๆเพื่อนๆนะครับ
หากชีวิตไม่ได้เลิศรู้คงอยู่กับเธอไม่ได้นะ
ไก่หน้าซีดเนี่ยรักษายังไงนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะว่าหน้าซีดเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากนะครับ 3 นาทีที่ TikTok ให้มาเนี่ย
หากไม่มี ลุยวิสตอง
ไม่สามารถพูดหมดนะครับ
กระเป๋าแบรนด์เนมบนห้างกินข้าวข้างทา
ผมจะมาพูดแค่เคสเดียวนะครับ คือเคส
ง
ที่มันหายแน่นอนนะครับ
คงไม่มีทางจะรั้งให้เธออยู่
คือเคส เกิดจากไก่เนี่ย ขาดสารอาหาร
ก็มีแค่รถโหดลาย
หรือหลังจากป่วยมาอะไรมาแล้วมันซีดเนี่ย ให้เพื่อนๆ
เธอคงอายถ้าสอนทายผี
รักษา ถ้ามันป่วยให้รักษาที่มันป่วยก่อนให้มันหายก่อน
ไม่ได้มีไอโฟนจอซี่เธอคงรับไม่ได้
ไม่ว่าเจ็บตรงไหนก็แล้วแต่ พอมันหายแล้วเนี่ย ไก่ก็ต้องการสารอาหาร นะครับ
จะให้มีทองเส้นใหญ่
หน้าเขาถึงซีด ให้เพื่อนๆวิธีที่ดีที่สุดเลยนะ
โตโต ที่เอาไว้โชว์อวดเพื่อน
คือการนำไปปล่อยนะครับ ไปปล่อยฝูงเลยนะครับ ลืมไปเลยแล้วขนใหม่ค่อยเอามาเล่น
เป็นไปไม่ได้เพราะว่า
หายนะครับแน่นอน กับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีที่ปล่อยให้ทำแบบนี้นะครับ 1 หยุดยาเลี้ยง หยุดการอาบน้ำ หยุดการออกกำลังกายทุกอย่างนะครับ แล้วเอาไก่ไปขังที่ร่มไม้นะครับ ให้กินข้าวเปลือก ข้าวสุกคลุกกับข้าวแกงอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เสริมด้วยหญ้า แล้วอยู่ขังอยู่ที่ร่มไม้ พอตกบ่ายสามนะครับ ให้เพื่อนๆเอาไก่ไปว่ายน้ำสัก3นาที ไม่ต้องกลัวนะว่าปีกจะตรงจะแตก ไม่ต้องสนนะครับ โยนน้ำไปเลย 3 นาทีแล้วพึ่งแดด พอ ขนแห้งสัก 80% เอาเข้าร่ม นอนอยู่กับดินอยู่อย่างนั้นนะครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์เขาจะหายนะครับ เขาก็จะดีขึ้นมา ไม่ต้องไปหลง ว่ายาตัวนู้นดีตัวนี้ดี ไม่มียาตัวไหนนะครับ ที่รักษาไก่หน้าซีดได้นะครับ โดยตรงไม่มีนะครับ ไม่สามารถทำได้ เพราะไก่หน้าซีดเกิดจากหลายสาเหตุมากนะครับ ทั้งการซ้อมผิดกระดูก พันธุกรรมที่ไม่ใช่นักรบนะครับ การอัดแดดหนัก การเลี้ยงไม่ถูกวิธี การปั้มซ้อมมากเกินไป เยอะมาก ตับอักเสบ เป็นพยาธิในเม็ดเลือด พวกนี้รักษาไม่หายนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเคสที่ว่าไก่ขาดสารอาหารก่อนนะครับ เนี่ย ฟังแล้วน่าจะเข้าใจนะครับ คือไก่หน้าซีดเกิดจากหลายสาเหตุมากนะครับ เอาเคสที่ว่าไก่ขาดสารอาหารก่อนเนาะ ทำอย่างที่ผมบอกนะครับ รับประกัน 2 อาทิตย์หาย ถ้าเกิดจากไก่ขาดสารอาหารนะครับ เอาไว้ว่างๆผมจะมาพูดเรื่องเคสอื่นๆนะครับ เคสนี้เอาแค่ว่าไก่ขาดสารอาหารแล้วซีดนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ไม่เกิน 3 สัปดาห์นะ ไก่ก็จะกลับมาแดง เราค่อยกลับมาเลี้ยงออกชนได้ปกติครับ ขอบคุณครับผม ฝากติดตามด้วยครับ นัท มือน้ำอิสระนะ